ไม่ได้ยินเลย
ง่วงปะเนี่ย ไหวอยู่เปล่า
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่ CentralWorld ตรงนี้นะครับ เป็น โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาเด้ง
เขาเร่งเหรอ
เดี๋ยวเขาเด้ง ก็
เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่เรามาอยู่ที่นี่ด้วยกัน
เป็นปีที่ 5 แล้วกับ CentralWorld
ขอเสียงให้ CentralWorld ในปีที่5หน่อยได้ไหมครับ มีใครมาปีที่แล้วบ้างขอเสียงหน่อย แล้วถ้าย้อนไปอีกปีนึงอะ ถ้าย้อนไป3 ปีมีใครอยู่ตรงนี้ไหม4 ปีมีไหม
มีท่านผู้ว่า
สวัสดีครับท่าน
ก็เป็นปีที่ 5 แล้วเนาะที่เราเขาดาวน์ด้วยกัน
ครับ จะอวยพรเธอรับไหมรับคำอวยพรไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ ปีใหม่ก็เป็นคนใหม่นะ เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นไปอีก เรื่องเงินทองแล้วพูดแล้วเขาเงินเหลือเงินใช้แล้วคนนี้ มีความสุขมากแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็น่ารักแบบนี้กับทุกคนตลอดไป
เขาไม่อวยพรแหละมีเพลงหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร
ก็ใช่
ก็อยากจะอวยพรเธอเหมือนกัน
ครับ
ก็ เป็นปีที่จะ10 ปีแล้วที่เราได้รู้จักกัน ก็ ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอย่างนี้กับเธอทุกปี แล้วก็ ปีหน้า ก็คงเธอคงมีหมดทุกอย่างแหละก็ขอให้เธอมีความสุขที่สุดแล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จแล้วก็ ยังมีความสุขกับทุกๆโมเมนต์ที่เธอทำแล้วก็หวังว่าเราจะได้ มีอะไรดีๆด้วยกันในปีหน้าอีกแล้วกันนะครับ
อ่ะวันพิเศษวันพิเศษเตรียมข้ามปีเรามีอะไรพิเศษพิเศษไหม
ก็มีอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเพลงพิเศษ
เพลงอะไร ไม่รู้หรอก ไม่บอกด้วยแต่ไปฟังเลยโอเคไหมครับถ้าลองได้ช่วยด้วยนะจ๊ะ ชอบไหม อ่ะโชว์คู่เยอะแล้วเหลือให้พีพีโซโล่บ้างได้ไหม ขอเสียงให้พีพีหน่อยได้ไหม แต่ก่อนไปเราอวยพรทุกๆคนสักนิดนึงไหม
ได้ อ่ะเธอเริ่มก่อน
ครับก็ ปีนี้กำลังจะหมด 2024 เข้า 2025 นะครับ ดีใจที่ได้ ใช้เวลาข้ามปีกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับ หวังว่าทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดีเช่นกันแล้วก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีหน้าจะเป็นขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับ
อ่ะขอเสียงให้บิวกิ้นหน่อยครับ ครับก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วนะครับก็หวังว่าทุกๆคนจะมีความสุขมากๆนะครับกับวันนี้ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขมากกว่าเดิมมากกว่าปีนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนนะครับ ขอเสียงให้พี่หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะพร้อมไหม
อยู่ด้วยกันไหม
ฮะ
อยากอยู่ด้วยกันไหม
โอเค
โอเค เอาไปเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวกลับมาขอเสียงพี่ๆหน่อยครับ
ฟังเพลง
โอ้ย อ่ะ พี่เจ
ฮะ
เพลงนี้ก็
ทุกคนครับขอเสียงหนึ่งที่
เป็นไงครับชอบโชว์พิเศษของเราไหม
ครับก็ APT ก็เป็นโชว์ที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขา เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนเลย
ชอบไหมชอบไหม เราต้องแหวกแนวไง
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมพี่เจใช่ไหม อ่ะ
เอาอะไรอ่ะเอาอะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
ยังไงยังไง
โอเค ทุกคนพร้อมจะไปเคาท์ดาวน์กันหรือยังครับ เช็คก่อนเช็คก่อน ฝั่งซ้ายพร้อมไปเคาท์ดาวน์กันหรือยังครับ ฝั่งขวาพร้อมจะไปเคาท์ดาวน์กันยังครับ ตรงกลางพร้อมจะไปเคาท์ดาวน์กันยังครับ
โอ้ อีก
อีก10 นาทีเท่านั้นอ่ะ
8 นาทีเอง 8
เฮ้ย
8
นาที
8 นาทีเท่านั้น
นาที
8 นาทีเท่านั้น
อ่ะ
ป้าเขาเรียกเรากลับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเขาน์ดาวน์ด้วยกัน
เจอกันครับ
เจอกันครับทุกคนเจอกันครับ